ทั้งหมดก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 จะเกิดไม่ได้เลย ถ้าก้อนสุดท้ายเรายังมีข้าราชการและนักการเมืองที่รับเงินสีเทาเหล่านี้ และถามว่ามีไหมมี และมันมีแบบที่เรียกว่าไม่มีความเกรงกลัวและละอายต่อบาปเลย ตั้งข้อสงสัยไหมว่าคนเหล่านี้อยู่ในประเทศไทยได้ไง ตั้งข้อสงสัยไหมว่าคนเหล่านี้มีทรัพย์สินได้ยังไง ทั้งที่รู้ก็รู้ เพราะมันรับกันตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำทั้งข้าราชการและนักการเมืองที่รับเงินสีเทาเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ advance ไปเยอะมาก advance ไปในลักษณะของ 1 การรับผลประโยชน์ส่งส่วยกันขึ้นมา advance ไปถึงขนาดว่าลงไปเป็นผู้เล่นเองนะคะ advance ไปถึงขนาดที่ว่าเอาละเดี๋ยวนี้นักการเมืองท้องถิ่นและนักการเมืองระดับชาติเนี่ย จริง ๆ รู้กันหมดนะคะ เราพูดชื่อไปทำได้แค่เขามาฟ้องเราแล้วก็ไม่มีอะไร แต่วันนี้เชื่อว่าหน่วยงานมีหมด อย่าลูบหน้าปะจมูกหัว ก็คือนายกต้องสั่งการลงไปนายกก็ต้องรู้ สั่งการลงไปเลยว่าต้องเด็ดปีกพวกนี้ เพราะเดี๋ยวนี้มันโยงกับการเมืองชัดเจนว่าการเมืองใช้เงินเพิ่มมากขึ้นเนชั่นเอง
มันก็ย้อนมาเป็นทุนในทางการเมือง
เนชั่นเองเป็นคนบอกว่า 30 50 70 นะ3 บก.พูดทุกวัน
ครับเอาเงินมาจากไหนล่ะ
มันก็เอาเงินพวกนี้มา เอาเงินมาผ่านมาสองทาง และตอนนี้ที่บอกว่า advance มามาก ๆ และชั่วร้ายที่สุดก็คือ ลงมาเป็นผู้เล่นเอง เป็นเจ้าของพนันออนไลน์เอง แล้วก็เอาเงินเหล่านี้มาซื้อเสียง แล้วก็เข้ากับปล้นคนไทยปีละหลายแสนล้าน เข้าไปอยู่ในกระเป๋าพวกนี้ แล้วก็เอาเงินพวกนี้มาซื้อคนไทย ซื้อเสียงจากคนไทย เพื่อให้ตัวเองได้มีอำนาจ มีอำนาจเข้าไปโกงอีก